วันนี้นะครับมีข่าวดีนะครับมาแจ้งพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับที่ทำการเพาะปลูกนะครับหรือว่าหว่านข้าวไปแล้วนะครับแล้วมีการเก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับรัฐบาลได้ยกเลิกนะครับโครงการปุ๋ยคนละครึ่งไปแล้วนะครับเพราะว่ามันเกินที่เกษตรกรที่ต้องการใช้แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เกษตรกรที่เก็บเกี่ยวไปกว่า 72% แล้วนะครับที่จะได้เงินค่าเก็บเกี่ยวนะครับสรุปนะครับเงินค่าเก็บเกี่ยวนะครับที่แนวทางออกมาตอนนี้นะครับก็คือจะช่วยเหลือนะครับค่าเก็บเกี่ยว ข้าวนะครับ ไร่ละ500บาทนะครับแล้วก็ไม่เกิน20ไร่นะครับอันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับที่รัฐบาลจะยังคงดำเนินการต่อนะครับสำหรับโครงการไร่ละ1,000นะครับแต่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับเหลือ500หรือว่าเหลือ 1,000 นะครับในวันที่29พฤศจิกายนนะครับจะมีการประชุมใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับและก็หารือนะครับมาตรการการช่วยเหลือนะครับถ้าเกิดมีความชัดเจนนะครับเราจะมารีบรายงานให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ทราบกันเลยนะครับแต่อย่างดีนะครับตอนนี้รัฐบาลเดินหน้าต่อนะครับสำหรับ โครงการค่าเก็บเกี่ยวผลผลิตครับของเกษตรกรที่ผู้ปลูกข้าวนะครับเดี๋ยวหากมีความคืบหน้านะครับเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบอีกนะครับสวัสดีครับ